ขอโทษนะคะ รบกวนขอรหัส Wi-Fi หน่อยได้ไหมคะ คือฉันต้องรีบส่งงานด่วนนะคะ
อ๋อ สั่งกาแฟก่อนครับ
ก็ได้ค่ะ เอาอเมริกาโน่ช่อดอกมะพร้าวก็ได้ค่ะ
อ๋อ รอสักครู่นะครับ
ค่ะ
อเมริกาโน่เย็นช่อดอกมะพร้าวได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วรหัส Wi-Fi ล่ะคะ
สั่งกาแฟก่อนครับ
ฉันก็สั่งแล้วนี่ไงคะ
สั่งกาแฟก่อนครับ
งั้น เอาลาเต้ร้อนอีกแก้วหนึ่งก็ได้ค่ะ
รอสักครู่นะครับ
อะไรวะ
ลาเต้ร้อนได้แล้วครับ
ค่ะ ขอรหัส Wi-Fi หน่อยได้ไหมคะ
สั่งกาแฟก่อนครับ
ฉันก็สั่งแล้วไงคะ2 แก้วอะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะให้รหัส Wi-Fi ฉันนะคะ คือฉันต้องรีบส่งงานค่ะ
ก็สั่งกาแฟก่อนไงครับ
ฮะ โอ๊ย งั้น ฉันเอาเอเดียนอีกแก้วหนึ่งก็ได้ค่ะ
รอสักครู่นะครับ
รบกวนให้รหัส Wi-Fi ฉันด้วยนะคะ โอ๊ย อะไรวะ
เอสเย็นได้แล้วครับ
รหัส Wi-Fi ฉันล่ะคะ
ก็สั่งกาแฟก่อนไงครับ
โอ๊ย นี่คุณตั้งใจกวนฉันใช่ไหม ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันต้องรีบส่งงาน ฉันขอรหัส Wi-Fi คุณ คุณก็ให้ฉันสั่งกาแฟก่อนอยู่นั่นแหละ นี่ฉันสั่งมา3 แก้วแล้วอะแล้วเมื่อไหร่คุณจะให้รหัส Wi-Fi ฉันสักทีอะฮะ
ผมบอกว่าสั่งกาแฟก่อนครับ
นี่คุณจะเอายังไงฮะ ฉันต้องการรหัส Wi-Fi แล้วคุณก็ให้ฉันสั่งกาแฟอยู่นั่นแหละ ฉันก็สั่งมาแล้ว3 แก้วเนี่ย คุณจะให้ฉันสั่งอีกกี่แก้ว คุณถึงจะให้รหัส Wi-Fi ฉันฮะ
คุณครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ปล่อยน้องเขาก่อน
นี่คุณเป็นใครเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของคุณไม่ต้องยุ่ง ฉันยิ่งรีบๆอยู่
น้องเขาก็บอกรหัส Wi-Fi คุณไปแล้วไงครับ
บอกฉัน บอกตอนไหน ฉันขอรหัส Wi-Fi มัน มีแต่บอกว่าให้สั่งกาแฟก่อน แล้วก็ให้ฉันสั่งอยู่นั่นแหละ
ก็ถูกแล้วไงครับ สั่งกาแฟก่อน คือรหัส Wi-Fi ของที่ร้านนี้ครับ
อุ้ย <laughs> เหรอคะ ฉันก็นึกว่าให้สั่งกาแฟก่อน แล้วค่อยได้รหัส Wi-Fi นะคะ
ไม่ใช่ครับ พิมพ์ว่า SANGKAFAEKON ไม่เว้นวรรคเป็นรหัสครับ
<laughs> แล้วทำไมคุณไม่พูดให้เข้าใจตั้งแต่แรกล่ะคะ
ผมบอกคุณลูกค้าตั้ง5-6 ครั้งแล้วนะครับ
อุ้ย
ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ผิดเริ่มต้นก็คือไอ้คนที่ตั้งรหัส Wi-Fi นี่แหละ ดันตั้งรหัสกำกวม แล้วทางร้านเนี่ยแทนที่จะพิมพ์รหัส Wi-Fi ติดให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้เห็น แต่นี่อะไรให้พนักงานมาบอกรหัส ไอ้พนักงานก็บอกรหัสลูกค้าไม่ชัดเจน บอกให้ลูกค้าไม่เข้าใจว่ารหัส Wi-Fi คือสั่งกาแฟก่อน ส่วนคุณเองก็ผิด ที่ไม่รู้จักเอะใจ ไม่รู้จักถามย้ำให้แน่ใจซะก่อน แถมยังใจร้อนใช้แต่อารมณ์อีก
ก็จริงค่ะ คือฉันเองก็ผิดที่ใจร้อนเกินไปและไม่ได้ถามย้ำอีกรอบนึง ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะ
ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ ผมต่างหากล่ะครับที่ต้องขอโทษคุณลูกค้า ผมเองก็ผิดที่ไม่ได้บอกรายละเอียดให้คุณลูกค้า
บางทีเรื่องเล็กๆก็สามารถทำให้เข้าใจผิดกันจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ อย่างเช่นการสื่อสาร คนพูดก็พูดไม่ชัด อธิบายไม่ละเอียด คนฟังก็ฟังไม่เข้าใจ มันก็เข้าใจผิดกันได้ง่ายๆ น้อง ต่อไปน้องก็แก้ปัญหาด้วยการให้ทางร้านเนี่ยพิมพ์รหัส Wi-Fi ติดไว้ให้ลูกค้าเห็น ลูกค้าจะได้ไม่เข้าใจผิด ส่วนคุณถ้าฟังไม่เข้าใจก็ให้ถามย้ำเพื่อให้เข้าใจตรงกัน ตอนที่ผมมาร้านนี้แรกๆเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกับคุณนั่นแหละ แต่ผมเลือกที่จะถามย้ำเพื่อให้ตัวเองเข้าใจให้ตรงกัน
ขอบคุณนะครับพี่ ต่อไปผมจะบอกให้เจ้าของร้านเขียนรหัส Wi-Fi ติดไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ
เป็นไงล่ะ วันนี้ได้กาแฟเยอะเลย
อุ้ย
แถมได้บทเรียนเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ อุ้ย
ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เชิญค่ะ กาแฟ3 แก้ว โอ้โห กูจะกินยังไงหมดวะเนี่ยคืนกินหมดเนี่ยไม่ต้องหลับต้องนอนกันพอดีเลย สามแก้วนี้ กี่ร้อยวะเนี่ยโอ้ ค่าแรงกูหมดไปกับกาแฟสามแก้วงานก็ไม่ได้ส่งโอ้โห
การสื่อสารที่ดีคือการพูดและฟังให้เข้าใจ คนพูดไม่ใช่สักแต่พูดออกไป ต้องพูดเพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจ ส่วนผู้ฟังถ้าไม่เข้าใจก็ให้ถาม อย่าปล่อยให้คำพูดเล็กๆ คำพูดง่ายๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่
นี่คุณทำอะไรอะคะ
เปล่านะครับ พอดีผมหกล้มแล้ว ไม้เท้าผมไปเกี่ยวกับกระโปรงหนูอ่ะ หนูช่วยพี่พยุงขึ้นหน่อยได้ไหมพี่เจ็บขามากเลยเนี่ย
ได้ค่ะ ค่อยๆลุกนะคะ
อ่ะ อ่ะ
ระวังค่ะ
เออ พี่เดินไม่ไหวแล้วอ่ะ บ้านพี่อยู่แค่ตรงนี้เอง หนูเดินไปส่งพี่ที่บ้านได้ไหม นะ
โอเคค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
แย่ชะมัดเลย เจ๊บ้านดันหล่นซะอีก ไม่สวยอะไรแบบนี้วะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูเก็บให้นะคะ
จ้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณจ้า
ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวช่วย ค่อยๆเดินนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงส่งไปให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตามนี้นะคะ เฮ้ย นี่ เอาโทรศัพท์ฉันคืนมานะนี่ พูดอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่องฉันบอกให้เอามาไง นี่โทรศัพท์ของฉัน เอามานะ
นี่จ้ะ เอามาตรงนี้เลยจ้ะ
ค่ะ
หนูจ๊ะ หนูช่วยพี่หยิบน้ำในครัวให้พี่หน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีพี่คอแห้งมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำมาให้นะคะ น้ำมาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ แก้วน้ำหนูล่ะหนูไม่หิวน้ำเหรอ
เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิ อยู่กินน้ำกินท่าด้วยกันก่อนสิ พี่ยังไม่ได้ขอบคุณหนูเลยนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พอดีว่า หนูนัดเพื่อนไว้ด้วยค่ะ
แค่แป๊บเดียวเอง นอกจากว่า หนูจะรังเกียจคนพิการแบบพี่อ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ หนูไม่ได้รังเกียจพี่เลยนะคะ ก็ได้ค่ะ
หนู ตอนนี้ได้เวลากินยาของพี่แล้วจ้ะ พี่รบกวนหนูอีกครั้งนะ หนูไปหยิบยาในเก๊ะข้างหน้านั้นจ้ะ อ่ะเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ฝากแก้วน้ำไว้ที่พี่ก่อน เจอไหมจ้าหนู
เออเจอแล้วค่ะ นี่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้าอันนี้นี่แก้วน้ำ
เดี๋ยวหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
จ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย เสียงอะไรวะ อะไรอีกวะเนี่ย ฮะ มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ
พอดีคุณผู้หญิงคนนี้เขาแจ้งมาว่า มีคนขโมยโทรศัพท์ของเขาแล้ววิ่งมาในบ้านของคุณนะครับ ผมขอเข้าไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
คือตอนนี้ผมไม่สะดวกครับ
ขอร้องละค่ะคุณ ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นเขาวิ่งเข้าบ้านคุณจริงๆนะคะ ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบบ้านคุณหน่อยนะคะ
แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ย ฉันบอกว่าไม่สะดวกไง
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับ ให้ผมเข้าไปตรวจหน่อยนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ
ก็ได้ เห็นไหมล่ะครับคุณตำรวจ ผมบอกแล้วไงครับ ว่ามันไม่มีใคร
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวน คุณผู้หญิงครับผมว่าเราไปเถอะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจลองดูผู้หญิงที่นอนอยู่ตรงนั้นสิคะ นอนนิ่ง เหมือนขยับอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะเราลงไปตรวจดูไหมคะ
ไม่มีอะไรครับ เขาเป็นน้องสาวผมเอง พอดีเขาไม่สบายอ่ะ ผมให้กินยาแล้วเขาเผลอหลับไป ผมว่าพวกคุณนี่รบกวนผมมากเกินไปแล้วนะครับ กลับไปได้แล้วมั้ง
คุณผู้หญิงครับ ผมว่าเราไปกันเถอะครับ คงไม่มีอะไรจริงๆ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะ คุณตำรวจไม่สงสัยบ้างเหรอคะ ทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงนอนนิ่งแบบนี้
นี่คุณผู้หญิง เขาก็บอกอยู่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นน้องสาวเขา นี่คุณทำผมเสียเวลามามากพอแล้วนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณตำรวจคะ คือว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์ฉัน
อยู่ไหนนะ มึงมานี่เลย ออกมา ออกมา ออกมานี่เลย มานี่ฮะออกมาเข้ามาในบ้านกู มานี่ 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 มานี่เลย
หยุด วางอาวุธลง ผมบอกให้วางอาวุธลง
คุณตำรวจครับไอ้นี่มันบุกรุกบ้านผม มันจะทำร้ายผมครับ
คุณคะ คุณ
นี่ นายจะพูดอะไร
คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้ชีพจรยังเต้นอยู่ค่ะ
เฮ้ยนี่เธอที่ทำอะไรน้องสาวฉันอะออกมาหาน้องสาวฉันเลย หยุด
คุณครับ มีอะไรในกระเป๋ากางเกงครับ
ไม่มีอะไรนี่ครับ
คุณอยู่เฉยๆแล้วให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ วางอาวุธลง ผมบอกให้วางอาวุธลง ยกมือประสานไว้บนท้ายทอย ค่อยๆเดินมาหาผม อย่าตุกติกนะเว้ย ไป ไปโรงพัก
คุณคะ คุณคะ คุณตื่นสิคะ คุณตื่นสิคะ คุณ ตื่นแล้ว ค่อยๆนะคะคุณ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คุณโดนผู้ชายล่อลวงมาที่บ้านหลังนี้อะค่ะ เขาคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณ แต่โชคดีนะคะ ที่พี่คนนี้เขาพยายามช่วยคุณไว้ตั้งแต่แรก ตอนนี้คนร้ายถูกจับแล้ว คุณปลอดภัยแล้วนะคะ
หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ช่วยชีวิตหนูไว้อะขอบคุณพี่ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราเป็นคนเหมือนกัน เห็นเพื่อนมนุษย์ลำบาก เราก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วล่ะค่ะ ยิ่งเราเป็นผู้หญิงด้วยกัน ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ก็ต้องยิ่งหาวิธีช่วยให้ถึงที่สุดอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณพี่สองคนมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ